กราบพระแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนเนี่ยถามว่าเราได้ทำบุญกิริยาวัตถุสิบไหม ทำนะหนึ่งเป็นทานเพราะอะไร ให้ร่างกายของเราเนี่ยแล้วก็เสียงของเราเนี่ยเป็นทานนะตอนนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีลูกลูกก็ได้ยินมีสามีมีภรรยาภรรยาก็ได้ยินมีพ่อแม่อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดไม่มีใครเลยล่ะ รู้ไหมว่าใครได้ยิน เทวดาไม่ใช่เทวดาอย่างเดียวนะจิ้งจกแมงสาบดีไม่ดีนะ สัตว์พวกเนี้ยเกิด จำเสียงเราได้เนี่ยแล้วเกิดขาดใจไปเนี่ยเป็นอุปการะในการที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยเกิดเขาอยู่ในบ้านเราเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็มาโอ้เจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่มีศีลมีธรรมสวดมนต์ดีจังเลยเขาประทับใจขึ้นมาว่าชาติหน้าหรือต่อไปเนี่ยมีโอกาสขอให้ได้มาเป็นมนุษย์ได้สวดมนต์ได้ฟังธรรมแค่เนี้ย เห็นไหมว่าเราได้ทำทานแต่มันอยู่ที่เราคิดนะว่าสวดมนต์ให้จิ้งจกฟังแต่ให้ดีกว่านั้นก็คือนางฟ้าเทวดานะอ่ะสองเป็นศีลไหม มันมีอยู่ศีลหนึ่งเขาเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีล นะตัวเนี้ยมันเป็นศีลที่เราเนี่ยสำรวมกายวาจาใจสำรวมอยู่กับบทสวดมนต์เนี่ยถือว่าเป็นศีลงั้นตอนที่เรากำลังกราบพระด้วยมีสติแล้วก็กำลังที่เราเนี่ยสวดมนต์เนี่ยตอนนั้นเราสำรวมระวังเลยศีลเราเนี่ยที่สำคัญก็คืออินทรีย์สังวรเราเกิดแล้ว นะแต่ไม่ใช่ว่ากราบไปอย่างนั้นนะกราบไปเพื่อที่จะได้เสร็จเสร็จไปแล้วก็นอนจะได้นอนเร็วๆบางคนก็นอนหงายแล้วก็ยกมือกราบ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 แล้วก็หลับไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> เอาแค่เสร็จนะใช่ไหม แต่ก็ยังดีนะ แล้วเป็นภาวนาไหม ได้เลยเลยเพราะว่าเราสวดมนต์เป็นความอ่อนน้อมเคารพไหมได้เลยเรากำลังเคารพในพระพุทธองค์เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่บางคนกราบพ่อแม่กราบครูบาอาจารย์โอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเป็นช่วยเหลือคนอื่นไหม เป็นช่วยจิ้งจกนะ <laughs> ช่วย คนที่บ้านเนี่ยเขาเห็นเราเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆเราไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอยู่คนเดียวก็ช่วยจิ้งจกช่วยนางฟ้าเทวดาให้มาอนุโมทนานะอ่าเป็นการชวนกันทำบุญไหม ชวนใคร ชวนจิ้งจก <laughs> ชวนเทวดานางฟ้าก็ได้นะหรือไม่ก็ลูกเราเห็นเราทำงี้บ่อยๆถามว่า เราจะสอนลูกเราเนี่ยเราไม่เคยทำเลยเนี่ยจะสอนให้เขาเป็นชาวพุทธที่ มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจมาไหว้พระสวดมนต์เป็นไปได้ไหม ไม่ได้เลยนะงั้นให้เราเข้าใจเลยว่า เนี่ยเราก็ได้ชวนเทวดานางฟ้าคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายนะได้ชวนกันทำบุญและดีไม่ดีเราได้ชวนแล้วก็เป็นการอุทิศบุญด้วยถ้าบางคนบอกว่าเป็นการทำบุญมาทั้งวันเนี่ยขออุทิศในคืนนี้เลยนะเสร็จแล้วเป็นการอนุโมทนาแม่ ในขณะที่เราสวดมนต์อยู่เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยอนุโมทนาบุญกับพระพุทธเจ้านั่นแหละในการที่เรารู้สึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเนี่ยใจที่เราเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ายินดีกับบุญของทุกๆคนเนี่ยเราก็ได้บุญในคืนนั้นนะ แล้วสุดท้ายก็เป็นการ ฟังธรรมป่ะ ฟังเสียงเสียงสวดมนต์เราก็ได้ฟังเป็นการแสดงธรรมไหม ก็เป็นอีกก็เพราะว่าเราเนี่ยสวดมนต์ก็เป็นการแสดงธรรมมีเทวดานางฟ้ามาฟังสุดท้ายแล้วความเห็นถูกต้องไหมเนี่ยทำทิฏฐิ นะถูกต้องเพราะว่าเรารู้เราเชื่อในกรรมและผลของกรรมเชื่อในความดีโหงั้นคืนนี้อย่าลืมไปสวดมนต์นะ นะเพราะว่าเราจะได้รู้จักทบทวนแล้วก็สะสมบุญกันไปอย่างน้อยๆเนี่ย ทั้งวันเราลืมไปแล้วเราก็เลยไปทบทวนบุญกิริยาวัตถุสิบก่อนนอนนะ